สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาพบกับอาการเสียของโน้ตบุ๊กนะครับ HP Compaq Presario นะครับ CQ62400AX ตัวนี้เป็นตัวการ์ดจอแยกครับผม AMD นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม กด on นะครับ กระแสวิ่งคล้ายๆกับกระแสขึ้นภาพเลยนะครับผม แต่กระแสจะตกลงมาค้างอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับ 1.3 นะครับ ประมาณ 1.3 นะจะสังเกตเห็นว่านะครับผมไฟตรง Caps Lock นะครับ จะกระพริบเป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวผมนับไปดูนะครับ หยุดไปแล้วนะครับผม เอาใหม่นะครับ 1 2 3 4 นะครับผม ครับ หยุดไปนะครับ นับใหม่นะครับ 1 2 3 4 นะครับผม กระพริบ 4 ครั้งเป็นจังหวะนะครับผม อาการลักษณะนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ให้เพื่อนช่างนะครับ พลิกใต้เครื่องนะครับ สังเกตนะครับ การ์ดสีดำๆนะครับ เจอมาเยอะนะครับ รุ่นนี้เจอหลายตัวแล้วนะครับผม กด on อีกรอบนึงนะครับผม สังเกตนะครับ สังเกตที่การกินกระแสนะครับผม นะครับผมเรียบร้อยนะครับ จากเมื่อกี้นะครับจะค้างที่ประมาณ 1.3 นะครับ ตอนนี้ขึ้นภาพที่ประมาณ 1.8 นะครับ โอเคครับ ใครเจอก็เอาไปทำกันดูนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม